iPod Classic เป็นเครื่องเล่นมีเดียแบบพกพา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสายผลิตภัณฑ์ iPod เปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันหนึ่ง ในชื่อ iPod ต่อมากลายเป็นที่รู้จักในชื่อ iPod Classic เมื่อ iPod รุ่นอื่นๆออกจำหน่าย iPod Classic เป็น iPod รุ่นที่มีอายุยาวนานที่สุด โดยผลิตตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง จนถึงปี สองพันสิบสี่ iPod Classic มีจำหน่ายในความจุที่แตกต่างกันเล็กน้อย รุ่นสุดท้ายมีความจุอยู่ที่ แปดสิบ กิกะไบต์ และ หนึ่งร้อยหกสิบ กิกะไบต์ iPod Classic มีรูปลักษณะและความโดดเด่น ด้วยอินเทอร์เฟซแบบ Click Wheel และหน้าจอ แอล ซี ดี รองรับไฟล์เสียงได้หลายรูปแบบ เช่น เอ็ม พี สาม เอ เอ ซี เอ ไอ เอฟ เอฟ ดับเบิลยู เอ วี และ Apple Lossless รองรับวิดีโอ ภาพถ่าย และเกม นอกจากนี้ยังมีอายุการใช้งานแบตเตอรี่ที่ยาวนาน โดยสามารถเล่นไฟล์เสียงได้นานถึง สามสิบหก ชั่วโมง เล่นวิดีโอได้นานถึง หก ชั่วโมงต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง